สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินสารบันเทิงวงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับทุกๆคนมาอัปเดตวันนี้วันที่ 8 นะครับสิงหาคม 2568 เป็นอีกหนึ่งวันที่ทีมงานหมอลำใจเกินร้อยบอยศิริชัยนะครับได้เปิดบ้านต้อนรับทั้งศิลปินใหม่ศิลปินเก่ากับวันปฐมนิเทศนะครับทุกคนก็จะได้มาเจอกัน ก็จะมีการพูดคุยทั้งในเรื่องของระเบียบกฎระเบียบต่างๆการปฏิบัติตัวปฏิบัติตนแล้วก็แนะ แนวนะครับแนวทางการใช้ชีวิตจากบอสบอยซอแอน สำหรับผู้บริหารนะครับแล้วก็อีกหลายๆคนเลยทีเดียวแล้วก็วันนี้ก็เป็นการเปิดนะครับเปิดซิงเกิลใหม่ล่าสุดของแอนอรดีซีเซิร์ฟซีเซิร์ฟไปฟังกันหรือยังนะครับใครที่ยังไม่ได้ฟังนะครับไปดูนะครับ music หรือว่า MV แล้วก็ได้ดูกันตั้งแต่ก็เปิดตั้งแต่ในช่วงของ 8 โมงเช้านะครับแต่แอดมินก็จะพาไปอัปเดตในเช้านี้ในส่วนของงานปฐมนิเทศ เปิดบ้านพักหมอลำใจเกินร้อยนะครับไปฟัง จากบอสบอยนะครับวันนี้ให้โอวาทพูดถึงประเด็นอะไรมั่งนะครับ
งานโชว์นี่คือมัน ครูฝึกเขาจะบริหารจัดการทุกอย่างให้มันเต็มร้อยอยู่แล้วบนเวที นะครับ คันเขามีคุณภาพอีหลีนี่หมอลำบอหาตะต้องหลายก็ได้ทุกคนจะต้องสำรวจตัวเองว่าการที่จะมายืนอยู่จุดเนี่ย มาอยากร้องอยากล่ำได้ถือไม้ได้เต้นได้อิหยังเสียเราต้องเคลียร์ตัวเองว่าให้มันสุดทุกเงื่อนไข ต่ำกว่าลอยนี่ยังได้ผู้เจ้ากับโบยูน้ำข่อยถือบอกนะฮะแต่การที่จะได้งานนั้นมันต้องอยู่กับผลงานเลยแล้วมันบริขึ้นอยู่กับหัวหน้าคนเดียวทุกคนที่ลงเรือลำเดียวกันเราเขาต้องไปตั้งธงโฟกัสตรงที่งานมันจะต้องออกมาดีที่สุดโดยเราเคลียร์ตัวเองก่อนว่าเรารับผิดชอบส่วนไหนแล้วเราเต็มที่กับมันมันก็จะส่งผลให้กับภาพรวมของเรามันออกมาดีนะครับ เรื่องของดวงเรื่องของวาสนาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ก็ควรที่เอามาคิดใส่ใจดอกนะบางทีมีแต่คิดว่าเจ้าของดวงบ่ดีดวงดีมันไม่ใช่นะฮะเราต้องเริ่มจากสิ่งที่มันแท้จริงเลยนี่คือการสร้างผลงานต้องเป็นคนที่มีคุณภาพไอ้บอกกักบอกขังและที่นี่ไม่มีสัญญาด้วยนะแต่ขอว่าถ้าเราได้ตัดสินใจตกลงปรงใจที่จะมาใส่ชีวิตน้ำกันแล้วขอให้ทำงานช่วยกันไปให้ครบ1 ปีก่อน ปีต่อไปยังไงค่อยว่ากันไม่ยากไม่มีปัญหาไม่มีค่าฉีกสัญญา บัดที่นี่ก็สิมาเว้าเรื่องกฎกติกาของวงเฮา มีอยู่3ข้อหลักๆเลยง่ายๆ1คือห้ามดื่มสุราและยาเสพติดเวลาทำงานห้ามตั้งวง นะฮะ ห้ามตั้งวงเพราะว่า ก็สิห้ามแบบนี้เพราะอย่าง เราไม่ได้อยู่กับที่ 27 กันยายนเราเปิดฤดูกาลแล้วเนี่ยเราต้องไปตลอนไปที่อื่นคนฮักกับมีคนสั่งกับมี บางเทือคนกับบริยินดีน้ำเฮาไม่อยากให้มองว่าเรามั่วสุมเฮาต้องอยู่ให้มันมีระดับให้คนนับถือเฮาแหมบนไปล่ำหลังเวทีนี่ตั้งวงเจ้าภาพย่างเขามานี่ ตั้งวงเล่นไพ่เล่นเอียงอยู่มันก็ดูไม่ดีถูกไหมฮะมันก็เบิ่งบ่ดีบางมองนี่เพิ่นก็บ่นับถือเฮานะคันเฮาอยู่กันเป็นระเบียบเรียบร้อยเขาย่างเขามาเขาเก่งเฮาแล้วได้เห็นห่านพระใหญ่ๆนี่เพิ่นเก่งเฮาแล้วนับถือเฮาแล้วศรัทธาเฮาแล้วยกย่องเฮาแล้วแต่กันเฮาสวดลวดโมหูจักคว่ำโพโวพีวีแรงตำหน้าตำหลังเสีย มันเป็นการฝึกตัวเองด้วยนะทุกคนนะภาพที่จะแสดงออกอย่างการแต่งเนื้อแต่งตัวแต่งกายเราเหมือนกันบางทีถ้าเราใส่เสื้อผ้าดูดีแบบเนี้ย คนกับประกล้าเล่นกับเฮา แม่นบอกครับมันอยู่กับเฮาเด้ คนจังสมมติว่าเขาแต่งตัวดีขึ้นห้านเครื่องเวทีมีสง่าราศีเนี่ยจากเขาสิจกแบงร้อยให้เขาบอกกล้าให้ได้เขาอยากอายเขาต้องจกแบง500ให้เขา นะฮะอันนี้คือยกตัวอย่างสองก็คือการลักขโมย เงินมีงานมีมากคือกันอยู่แต่ว่าบางคนกับติดบัคคาลา แมนบอกบักตาตาจานตา ปันอยู่หมดขึ้นบอ เศร้าแล้วนั่น บางคนก็ไปติดพนันซื้อเลขติดเลข บางคนก็นี่ละเอาเงินมาออกกันกินเหล้านี่ละ บ่เป็นแฟนคลับซื้อมาดิแต่ว่าเขาถามหนูได้เหล้ามาใส่แฟนคลับเขาซื้อไม่จ้าปฏิเสธเพราะใดคนนี้เพิ่นน่ะเงินมันน่ะบัดที่นี่บ่มีเงินนี่มันลักของมูบัดนี้ มันไม่มีใครอยากเสียเปรียบกันหรอกถูกไหมการโดนขโมยของเนี่ยมันเสียใจมากเลยนะ โดยเฉพาะที่เราไปลำบากที่จะไปตลอนเดินสายด้วยกัน เราโอเคไหมถ้าเงินเราหายโอเคบ่ลูก โอเคไหม ถ้ามีคนมาขโมยของเราเราโอเคไหมครับ ฉะนั้นเราก็อย่าไปทำกับของคนอื่นทุกคนเขาเสียใจหมดนะฮะส่วนเขาสิหาได้เนาะหล่ะเนาะแมนบอไปนี่ทั้งสิออกงานนี่ส่วนสิเต้นส่วนสิได้เงินเด้แมนบอละลูกสามทะเลาะวิวาทอันนี้มันก็เชื่อมกันนั่นแหละทั้งสามข้อ จังเรื่องการทำงานนั่นเสีย บางทีไม่ยอมรับตัวเองนะทางเทียเมาหรือขี้ข้านนั่นเสียเหตุงานบัดพ่อมีคนตำหนิคือมันมีคนตรวจงานอยู่แล้ว พ่อมูตำหนิสิกรับก็ได้ก็กลายเป็นพิษกันว่าพ่อใจกัน
งานอยู่นครนายกนะคะแล้วก็ต้องบินกลับด้วยแต่ว่าก็ตั้งใจที่จะมาเจอกับทุกคนนะคะ ก็ถือว่าเป็นวันแรกที่ ได้ แนะนำตัวแล้วก็ได้เจอกันอย่างเป็นทางการในปีนี้กับหนึ่งทศวรรษของหมอลำใจเกินร้อยนะคะ สิ่งที่พี่บอยพูดเมื่อกี้หนูว่ามันดีมากๆมันเหมือนเป็นไกด์นำทางให้ชีวิตของเราทุกๆคนนะคะตัดสินใจเลือกที่จะมาสู้มาลองเบิ่งทางนี้เบิ่งมันเป็นยังไงนะสิบางคนก็ถึงลองบางคนก็ลองมาแล้วแต่ว่าก็ยังบ่ทันได้รู้ว่ามันสิเป็นยังไง แต่ว่ามันดีมากๆเพราะว่าปกติแล้ว จะบอกว่ายังไงหัวหน้าวงอาจจะไม่ได้มีโอกาสมาพูดคุยหรือว่ามาบอกเคล็ดลับการ ใช้ชีวิตหรือการทำงานให้กับคนอื่นได้รู้ง่ายๆเหมือนกับอย่างเราจะพูดกันอย่างนี้กันทุกๆปีนะคะบางคนกับฟังซื่อๆบ่ได้คิดอีหยังตามแต่แอนก็อยากจะให้ทุกคนคิดตามไปด้วยว่าเอ๊ะ สิ่งที่แกพูดเนี่ย เราบอกเรื่องอย่างนั้นแล้วไปไหนเราหมายถึงอย่างวันนี้อาจจะไม่เข้าใจแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราจำได้เดี๋ยวเราจะเริ่มเข้าใจไปเรื่อยๆอ๋อเข้าใจไปทีละอย่างอ๋อรู้แล้วว่าพี่บอยพูดอ๋อมันเป็นหนังสือตอนนี้ไหมการใส่ชีวิตการมาอยู่น้ำกันมันกันยากมันกันง่ายมันก็มีปัญหาแน่นะคะแต่จะบอกเลยว่าเตรียมใจไว้เลยว่าในทุกๆเส้นทางของ อาชีพของการทำงานของการใช้ชีวิตมันมีปัญหาและอุปสรรคแน่นอนแน่นอนสิ่งสำคัญคือคุณต้องมีใจที่เข้มแข็งแล้วก็คุณต้องมีสติอยู่ตลอดเวลาไม่ประมาทห้ามเฝ้าตัดสินใจห้ามโอ้ย มูเอาสีมามันแมนบอลเสียแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้เป็นเหมือนที่เขาพูดเราก็ไม่จำเป็นที่ต้องเอามาคิดทำชีวิตให้ตัวเองให้มีความสุขทำงานไปด้วย หมอลำนี่เมื่อยเด้มันต้องใช้จิตวิญญาณแล้วมันต้องใช้ใจที่มันรักจริงๆมันก็จะอยู่ได้เพราะนี่ก็ เป็นหมอลำมาก่อนคือกันเริ่มจากการเป็นหมอลำกว่าสมีมือนีได้คือกันแต่ก็ไม่เคยท้อ พอรู้สึกว่าเฮ้ยเลือกที่จะมาแล้วมันต้องดีขึ้นตัวชีวิตกูต้องดีขึ้นแอนจะพูดคำนี้กับตัวเองอยู่เสมอจนมาถึงวันนี้ก็ยังต้องพูดว่าชีวิตกูต้องดีขึ้น สักมือหนึ่งของครัวกูต้องดีขึ้น กูต้องทำชีวิตกูให้มันดีขึ้นอันนี้คือคำนี้ ที่ใช้อยู่เสมอเพราะฉะนั้นก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะอันปีเนี่ยมันกับถึงกำลังสิเริ่มต้นแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างเราเตรียมไว้ให้ทุกคนหมดแล้วก็ขอให้ทุกคนตั้งใจแล้วก็ ตื่นขึ้นมาทำงานฝึกซ้อมกันด้วยพลังที่ดีนะคะแล้วก็ขออวยพรให้ทุกคน มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะบออยากให้เจ็บป่วย จนตั้งแต่มือนี้จะมาหอดมือปิดวงเลยนะคะขอให้มีพลังที่ดีก็ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆในปีที่10ของหมอลำใจเกินร้อยขอโชคดีนะคะ
และนี่คือโอวาทนะครับหรือว่าคำแนะนำพูดถึงทั้งกฎระเบียบต่างๆการใช้ชีวิตจากประสบการณ์ของบอสบอยซอแอนก็บอก นะครับถ่ายทอดให้กับน้องๆที่อยู่ในวงหมอลำใจเกินร้อยทั้งคนใหม่คนเก่าการใช้ชีวิตนะครับกว่าจะประสบความสำเร็จบอกเลยว่า ทุกอาชีพทุกงานนะครับไม่ได้สบายหมอลำก็ไม่ได้สบายดังนั้นทุกคนก็ต้องรับผิดชอบเมื่อตัดสินใจแล้วก็อยู่ให้จบฤดูกาล ซึ่งหมอลำใจเกินร้อยไม่ได้มีสัญญานะครับเพียงแค่อยากให้ทุกคนอยู่ถึงขั้นนะครับถึงสุดท้ายวันปิดฤดูกาลนะครับและนี่คือข่าวสารที่หยิบมาอัปเดตวันนี้สำหรับหมอลำใจเกินร้อยนะครับ